นี้นะครับอย่างที่เราบอกไปต้นชั่วโมงลูกเกดว่าเราจะมี
ค่ะ
วี ที อาร์ นะครับกับสนิทติดหนึบนะครับกับศิลปินแกรมมี่โกลด์นะครับแล้วก็พิธีกรของแฟนทีวีเนี่ยที่ไปร่วมกัน
อืม ค่ะ ไป ใช่ค่ะที่ไปช่วยในเรื่องของน้ำท่วมนั่นเองนะคะ ก็จะมีตั๊กแตนชลดามี
ครับ
Aof Supanat นะคะ มีกล้วยสแตมแล้วก็มีจมจมด้วยนะคะรวมถึงพี่แบงค์ด้วย
ครับผม
แล้วก็ทีมงานของแฟนทีวีไปกัน ถ้าอยากเห็นภาพแล้วเราไปดู วี ที อาร์ พร้อมๆกันเลยค่ะ
และแล้วนะครับพวกเราเนี่ยก็ได้ร่วมกันนะครับผมเอ่อได้มอบน้ำดื่มนะครับให้กับพี่น้องชาวสิงห์บุรีแล้วถามความรู้สึกดีกว่าว่ารู้สึกไงกันบ้างครับผมในวันนี้
ครับผม
ค่ะพี่กล้วยกัน
ก็ดีใจนะครับ ดีใจนะครับที่ได้มานะครับอ่าช่วยเหลือพี่ๆน้องๆตรงนี้ครับผมครับ
ค่ะดีใจมากๆเช่นเดียวกันนะคะที่มีโอกาสได้มาช่วยช่วยเหลือผู้ประสบกับภัยน้ำท่วมที่สิงห์บุรีนะคะเพราะว่าตอนที่บ้านตั๊กแตนท่วมเนี่ยก็ได้รับกำลังใจหลั่งไหลนะคะจากพี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้ก็มีโอกาสก็เลยมาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้มาช่วยน้ำท่วม ปันน้ำท่วมสู้น้ำดื่มกันนะฮะ
ปั้นน้ำดื่มสู้น้ำ
อ่าผม ผมเล่นมุกนิดหน่อยอ่าจะได้ไม่เครียดกันปันน้ำดื่ม
ปันน้ำดื่ม
อ่า
ช่วยน้ำท่วมนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้กับชาวสิงห์บุรีนะครับก็มันมันก็นึกถึงใจเขาใจเราครับเพราะว่าผมบ้านอยู่ชัยนาทคุณพ่อกับพี่ชายก็โดนมาเหมือนกันขนของขึ้นไม่ทันอย่างเงี้ยคือน่าสงสารมากนะครับก็เลยยังไม่ได้ไปช่วยคุณพ่อเลยได้มาช่วยชาวจังหวัดใกล้เคียงก่อนเนี่ยก็ถือว่าดีใจแล้วครับผมครับยินดีครับยินดีมากครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับส่วนจอมก็ดีใจมากครับ เพราะว่าก็ได้มาช่วยพี่น้องชาวสิงห์บุรีนะครับ แล้วทุกคนก็จะได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกได้อย่างพร้อมเพรียงนะเพราะว่าน้ำท่วมนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ลำบากนะครับ
ว่างเลย
เพราะว่าหลายๆหลายๆบ้านหลังคาเรือนก็ยัง ยังลำบากกันอยู่นะครับก็เลยมาอำนวยความสะดวกโดยการมอบน้ำให้นะครับ เดี๋ยวจะตามไปมอบอย่างอื่นให้ด้วยครับผม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วนะครับผมนอกจากที่เราจะมอบน้ำน้ำดื่มนะครับที่นี่แล้วนี่นะครับผมเดี๋ยวพวกเรานะครับผมจะไปหาถึงหน้าบ้านเลยก็คือจะนั่งเรือนะครับนำทางด้านของข้าววันนี้เรามีโปรแกรม
ใช่
อ้าวหนูนึกว่านี่จะว่ายน้ำป่ะไม่ใช่นะ
อะไรฮะ
นั่งเรือนั่งเรือ
ปกติปกติผมว่ายน้ำไปตามกอก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีข้าวอะไรฮะ
เสิร์ฟข้าวหน้าบ้านครับ
เป็นข้าวกล่องเป็นข้าวกล่อง
ข้าวหน้าบ้าน
เราจะพายเอ่อพายเรือกันไป
อ่า
มันมีเหรอข้าวหน้าบ้านมีแต่ข้าวหน้าเป็ดนะ
อ่า
ข้าวหน้าไก่มีข้าวหน้าบ้านนะฮะ
มีแต่ข้าวหน้าไก่อะไรเงี้ย
ครับ
ไม่วันนี้เรามีข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ๋อ
นะครับไปให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับโดยศิลปินแกรมมี่โกลด์นะครับผมและแบงก์ก็จะไปด้วยนะครับรับรองว่าถึงแน่นอนตอนนี้เวลาเที่ยงตรง
ครับผม
แดดร้อนพอดีเราสู้ไม่สู้
สู้ครับ
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
ไปเลย
อีกไม่นาน ก็จะเป็นเวลาของวันใหม่ อีกไม่นานเราคงเห็นดวงตะวันส่องแสงที่ตรงขอบฟ้า
อีกไม่นานแรงใจที่หมดลงไป จะฟื้นกำลังหัวใจให้คืนกลับ มา อีกไม่นาน อีกไม่นาน
อยากทิ้งเธอก็ทิ้ง เห็นฉันเป็นคนไร้ค่า หรือมองฉันเป็นแค่หมา ที่เธอเลี้ยงเอาไว้ ก็รู้เข้ามาที่หลังแต่เธอยังทำกับฉันได้หรือเธออยากเลี้ยงหมาตัวใหม่เธอเลยทิ้งฉันไป ไปหาหมาใหม่อีกตัว
อีกไม่นาน อาจจะพอมีแรงให้ยิ้มบ้างอีกไม่นานคงพอทุเลาร่องรอยบาดแผลที่เพิ่งผ่านมา
อีกไม่นานมือเราจะแกร่งดังเดิมจะลบน้ำตาที่ไหลให้แห้งจากตา อีกไม่นาน อีกไม่นาน คลื่นลูกใหญ่ผ่านไป ทิ้งไว้เพียงคลื่นน้ำตา คลื่นน้ำใจเข้ามาทดแทน
เมื่อฟ้าได้ลิขิต กระชากชีวิต นับแสน ปาดน้ำตาแรนแค้นแล้วเดินต่อไป แล้วมันจะผ่านไป
อีกไม่นา จะเป็นคนคนเดิมและเริ่มใหม่ อีกไม่นานจะเดินหน้าไปไม่คืนกลับหลังไม่มองกลับมา อีกไม่นานจะยืนได้ด้วยตัวเองด้วยวันที่เต็มหัวใจไม่มีเลิกรา อีกไม่นาน
และพวกเรานะครับก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมในการแจกนะครับอาหารนะครับผมให้กับพี่น้องนะครับ
ใช่แล้วไปลุยมา
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่แตน
สำหรับแตนก็ไปเห็นแล้วแบบสะเทือนใจอ่ะเพราะว่าน้ำสูงมาก
อืม
ท่วมหลังคามิดเลยอ่ะแบบว่าไปเห็นแล้วแล้วคนออกจากบ้านไม่ได้
ใช่ใช่บางทีคุณยายติดอยู่ข้างบนชั้นสอง
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ในซอยเลยเนาะ
แล้วอยู่กับหมาเต็มเลยหมาแบบหมาก็หลายตัวคือทิ้งหมาก็ไม่ได้ไง
อ๋อ ใช่ครับ
คือสงสารอ่ะเห็นแล้วสงสารมาก
โอ้นะครับพี่โก้รู้สึก
ด้วยเนาะ
ก็
ไงครับ
ก็ดีใจวันนี้ที่ได้ได้เป็นส่วนร่วมนะในการช่วยเหลือนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์บุรีด้วยครับผมครับ
อืมนะครับดีใจด้วยอ่ะ
จ้ะ
ครับดีใจนะครับในส่วนที่
น้องอ๊อฟครับ
ได้ช่วยคนที่เขายังแบบ สุขภาพจิตดีนะครับสุขภาพกายดีด้วยแต่เห็นมีบางหลังที่ที่แบบมีอัมพาตด้วยซึ่ง
เป็น
อืม
ออกไปไหนไม่ได้
อัมพาต ออกมารับไม่ได้
ท่านเป็น
ใช่
ใช่
อัมพาตอยู่อย่างเงี้ยก็เลย
ก็ต้องฝากให้ข้างเขา
ฝากให้ข้างๆบ้านนะครับผมชวนบ้านช่วยช่วยเหลือกันแล้วกันนะฮะออกมารับแทนกันหน่อยอย่างเงี้ยครับเราเห็นด้วยเมื่อกี้ก็ถือว่าชื่นใจมากครับผมฮะ
ข้างบ้านเข้าไปด้วย
อ่าเยี่ยมครับต่อไปจมจ้องเป็นไงครับ
จากจุดจ้องค่ะ
ผมโจงก็ดีใจมาก ๆ ที่มาร่วมกับพวกพี่ ๆ ศิลปินทุกท่านนะครับ แล้วก็ร่วมกับแฟนทีวีและ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์วันนี้ก็เห็น คุณยายแล้วก็อะไรเงี้ยคนแก่ๆนะฮะน่าสงสารมากก็อยากจะช่วยเหลือเขาเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ใช่แล้วเนี่ยนี่คือในด้านของความรู้สึกนะครับผมที่ในวันนี้เนี่ยพวกเราได้มาเจอกันเห็นกับตาเลยแล้วก็นั่งเรือไปเจอกันจริง ๆ เลยนะครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าแบบตกใจมากจริงๆนะครับผมยังไงเนี่ยแฟนทีวีนะครับผมก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับผมทั่วประเทศเลยนะครับที่ได้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับผมเราอยู่เป็นเพื่อนคุณอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนะแต่ว่านะครับผมเราจะไปที่จังหวัดไหนต่อไปนะครับติดตามนะครับเราไปแน่นอนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าพวกเรานะครับผมใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนนะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวี
ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวี
เย้
เย้
โอ้โห
อืม
ก็ต้อง ก็ต้องขอขอส่งกำลังใจไปให้อีก เพราะว่าตอนนี้ก็ยังท่วมอยู่นะคะ แล้วก็ภาพเมื่อกี้ที่เห็นก็หูน้ำมิดนี่แบบชั้นหนึ่งว่าเห็นแต่หลังคาก็มี
ใช่ครับ ใช่นะฮะในหลาย
เนาะเออ
ๆพื้นที่นะครับ อย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยคือสิงห์บุรี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางชัยนาท
อืม
นะฮะทางภาคอีสานนะฮะหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ จังหวัดเนี่ยก็ท่วมกันแล้วด้วยนะครับ
ใช่นะคะ แต่ว่าศิลปินก็ไปให้กำลังใจกันนะ ดูก็มีความสุขนะคะเหมือนก็มีความสุขเพิ่มขึ้น
ครับผม
แต่ว่าเราจะยังไปกันอีกนะคะ
ใช่
กับกิจกรรมสนิทติดหนึบน้ำท่วมครั้งที่สองค่ะ ซึ่งจะไปกันวันพรุ่งนี้แล้วคุณ
ใช่แล้วนะครับ ก็จะนำโดยพี่ใหญ่ของเรานะครับ
อืม ค่ะ
พี่ไมค์ภิรมย์พรนะครับแล้วก็จะไปกับพี่ต้นนันทกรด้วยนะครับพิธีกรจากเรื่องเล่าคนดังนั่นเองคร
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ อืม ซึ่งัเขาก็จะเราจะไปนัดเจอกันนะคะ
บ
ที่ชุมชนบางแคในแต่ว่าเราจะไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่ชุมชนบางแคนอกที่จังหวัดสิงห์บุรีกันบ้าง
ครับ ใช่ครับก็คือประสบภัยเยอะเหมือนกันนะครับก็ติดตามได้แล้วกันนะครับ
นะคะ ยังไงก็ไปเจอกันได้ มากมากเลย
แล้วก็เราจะบอกกันเลยนะครับ บอกบุญกันไว้ก่อน ในการช่วยเหลือพี่ๆน้องๆนะครับในครั้งที่สาม
ใช่ อาจจะไปไม่ทันพรุ่งนี้อืม
นะครับ เตรียมไว้เลย ยี่สิบหกกันยายนก็คือวันจันทร์หน้าที่จะถึงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะไปกันที่บ้านปากบางนะคะตำบลพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรีที่จะไปที่สิงห์บุรีเหมือนเดิม เพราะว่าจากที่ได้ไปดูแล้วสิงห์บุรีค่อนข้างจะเจอหลายที่ไปวันเดียวเนี่ยไม่พอแน่ๆนะคะก็เลยไปให้ทั่วถึงทุกตำบลทุกอำเภอเลย
ครับ อืม ครับ
ที่จะช่วยให้ได้มากที่สุด
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นวันจันทร์ใครที่ไปได้ก็ไปกันเนาะไปทำบุญกันค่ะ
ไปเจอกันนะครับ แล้วก็จะมีศิลปินของ Grammy Gold นะครับ ก็จะเป็นศิลปินนะครับจากอัลบั้มนะครับ ละครเพลงเส้นทางสายคิดฮอดนั่นเอง
อื มนะคะ ก็จะมีต่ายอรไทยค่ะ
หนีภัยพงศธรครับ
มีพี่เสถียรทำมือนะคะ
น้องเอิ้นขวัญวรัญญา
ใช่ แล้วก็จะมีพิธีกรของรายการเราไปด้วยนะคะ ก็คือพี่แบงค์เหมือนเดิมนะคะเอลินใช่ไปด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็พี่เอลินนะครับ
เราสองคนจะช่วยแพ็คของอยู่ที่นี่
ถูกต้องนะคือใจจริงอยากไปอยากไปมากอืม
คุณนะไปไม่ได้ไม่ควรไม่ควรแต่ว่าฉันติดภารกิจจริงๆนะคะ แล้วก็น้องตั้มก็ติดภารกิจไปไม่ได้ก็ส่งแบงค์กับเอลินไป
ครับผม
แต่ว่าเราแพ็คของกันแบบว่าเหงื่อโซมเลยนะ
ส่งแรงใจไปช่วยเหลือนะฮะเอ้ายังไงใครที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้สู้ๆแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับฟ้ามืดบ่ดนฝนตกบ่นาน
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ให้เพลงนี้เป็นกำลังใจแล้วกันเนาะกับเพลงยาใจคนจนของพี่ไม้ภิรมย์พรค่ะ
ครับ